สวัสดีครับซาเวีย
สวัสดีครับ
เอ่อ ผลงานของเราใน วันลุมพินีเนี่ยสองไฟท์ที่ผ่านมา
ครับผม
เราคิดว่าเรา ต้องไปปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง
ก็อ่าต้องออกแน่นกว่าครับต้องออกแรงกว่าแล้ว
อืมอืมอืม
เข้าเป้ามากกว่าครับให้อาวุธเข้าเข้าเป้ามากกว่าครับครับผมใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า อ๋อเน้นเน้นความแม่นยำมากขึ้น นะครับอย่างไฟท์อ่ะไฟท์แรกกับก้องชัยไชไหนดอนเมืองพอใจผลงานขนาดไหน
ก็ผมภูมิใจตัวเองมากครับเพราะว่าก้องชัยแบบมีชื่อใช่ชื่อที่กว่าเรากระดูกประสบการณ์ทุกอย่าง
ต่อชื่อดีกว่าเรากระดูก อืมดี เออ
ไม่มีใครเชื่อเราครับ
เออ
<laughs> แล้วก็ภูมิใจมากครับ
คิดเขาคิดว่าซาเวียจะโดนน็อกด้วยซ้ำนะไฟท์นั้นเนาะ
ใช่ครับแต่ผมก็ถ้า คู่ชกขึ้นเวทีกับมีดกับพื้นผมก็ไม่ยอมครับ
เออโอ้ยแน่นอนมากเลยอ่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไฟที่สองที่เจอกับเอ่อดาบดำเหมือนเราจะคาใจมากๆนะไฟนั้นอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ
มีลูกพี่คอยสะกิดสะกิดสะกิดวันนั้นจะพูดอะไรบ้างถ้าลูกพี่ไม่สะกิดอ่ะ
ก็
<laughs> อะ
ตอนนี้ก็ผมใจเย็นๆแล้วครับไม่มีอะไรจะพูดครับผมก็ดี
เออแต่ก็พี่ก็ลุ้นนะเอ้ยจะพูดอะไรวะ
ครับผม
ซาเวียจะพูดอะไรวะ
ใช่ครับก็
เออแต่ก็คือเราคือเราคิดว่าเราไม่แพ้ ถูกต้องไหมแต่ว่าพอกรรมการตัดสินเราก็ต้องยอมรับประมาณนี้ป่ะ
แค่นั้น ถูกต้องครับแค่นั้น
โอ้ก็ยังก็ยังคิดคำพูดออกมาได้เนาะ
ใช่ครับแค่นั้นแค่นั้นก็พอครับใช่ครับเพราะว่ายังดีที่มีโอกาสใหม่ครับมีโอกาสใหม่ก็
<laughs> แต่ อ๋อแต่แต่เราเนี่ยเป็นนักมวยคนแรกเลยนะที่แพ้ทั้งสองไฟต์แต่ได้โบนัสทั้งสองไฟต์เลย
ถูกต้องครับเออ
ก็ถือว่าภูมิใจในตัวเองไหม
ก็ภูมิใจครับภูมิใจดีใจดีใจครับเพราะว่าได้ทำทำทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ
ภูมิใจแล้วถามถึง เออ สองไฟต์เจ็ดแสนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้รวยแล้วเลิกต่อยดีกว่า ยัง
ผมต่อยเพราะว่าชอบมากครับผมชอบมวยมาก
<laughs> เหรอโอ้ถือว่ามาถูกทางเลยไหมการต่อยวันลุมพินีของเรามันมันเหมาะกับสไตล์เรามากเลยไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมต่อยมวยห้ายกหรือสามยกก็สไตล์เดิมครับผมชอบเดินแรกตั้งแต่ยกแรกครับ
เหรอ โอ้
สไตล์เราอยู่แล้วธรรมชาติครับ
ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ชกสนุก
ใช่ครับ
กล้าแลกกล้าบวก
ใช่ครับ
เออแล้วนวมเล็กมันมีอุปสรรคกับเราไหมมันเจ็บนะ
ก็ไฟไฟแรกก่อนครับที่ต่อยกับก้องชัยไม่ได้เจ็บเพราะว่าสูงเท่ากันแล้วก็เวลาต่อยหมัดเขาก็
อ่ะ เออเออ
เข้าเป้าแบบดีๆแบบไม่ได้เจ็บมือแต่ครั้งนี้ก็ต่อยกับดำๆที่อ่าเตี้ยกว่าเราเวลาอัปเปอร์คัตหรือออกอาวุธบ้างก็ไม่ได้เข้าแบบดีๆอะไรบ้างก็โดนโดนนิ้วไม่ดีครับก็เจ็บมือนิดหน่อยกับดำๆครับแต่ก็หายแล้วครับแล้ว
เออ เออเออ อ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อ เหรอไม่ไม่ได้เจ็บมากนะบางคนข้อมือหักเลยนะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เจ็บมากไม่มีอะไรแล้ว
เออมีวิธีฝึกซ้อมยังไงแนะนำน้องๆเพื่อนๆหน่อย
ก็ผมแนะนำว่าอ่า อ่าผสมบ้างอะนวมปกติกับนวมเล็กบ้าง
ใส่ซ้อมใช่ไหม
เวลาซ้อมก็ไม่ต้องซ้อมทุกวันกับนวมเล็กไม่ต้องซ้อมทุกวันกับนวมใหญ่ก็
อ๋อ อื
ผสมกันเพื่อไม่เจ็บแต่ว่าเพื่อได้ออกแบบ
ม
แรงสุดๆครับเพราะว่า
ต้องกำแน่นๆด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าใส่นวมเล็กทุกวันแล้วน่าจะเจ็บเวลาซ้อมถ้าต่อยหนักๆใช่
อ๋อเออเห็นบอกมีโปรแกรมแล้วเจอครับ
ดับดำอีกแล้วครับ
คู่เดิมเลย
ครับผม
สมใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันไหนนะครับ
วันที่สิบเอ็ดสิงหาครับ
โอ้ไฟนี้เป็นไงจะจะเอาคืนแบบสะสมเลยไหม
ครับผม
เตรียมตัวไว้ดีมาก
ครับผม
วันที่อะไรอีกที
วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับ
อ่าฝากขอกำลังใจแฟนคลับหน่อย
อ่าผมก็ให้คนไทยทุกคนก็เป็นกำลังใจผมเหมือนเดิมครับผมก็อ่
อ่า
ไฟต์ที่ผ่านมาที่ผมแพ้ก็ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ผมรู้สึกจริงๆครับขอบคุณมากครับอ่า
โอ้โหนี่ ลาลาโอ้นี่เราพูดไทยชัดเจ๋วเลยนะมาอยู่ไทยกี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีครึ่งเองครับ
โอ้สามปีครึ่งเองแต่ก็ได้แฟนเป็นคนไทยแล้วนี่
ได้แล้วครับ
เป็นไง
ครับ
สมสมหวังแล้วนี่ <laughs> เขิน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 โอเคขอบคุณมากครับซาเวียครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับ